สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการ วัดซาน
ว่า เอียงวะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอกันกับพวกเราอีกแล้วนะครับวันนี้พวกเราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แอปแอปอะไรครับเพื่อนๆ
แอปสตาร์ชา
โดยที่นะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดโดยการพิมพ์คำว่า
สตาร์ชาร์ค่ะ
พร้อมดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็มาตั้ง location ว่าสถานที่ที่เราอยู่อยู่ตรงไหนนะครับเมื่อตั้ง location เสร็จแล้วนะครับมันก็สามารถใช้งานแอปได้เลยนะต่อมานะครับเราจะมาเล่นเกมแข่งกันนะครับวันนี้เราจะมาพากันตามหากลุ่มดาวแล้วก็ดวงดาวกี่กลุ่มดาวครับพี่ตะก้อม
ห้ากลุ่มดาวห้าดวงดาวครับ
กติกาง่ายๆก็คือ ห้ากลุ่มดาวกลุ่มดาวละหนึ่งคะแนนห้าดวงดาวก็ดวงดาวละหนึ่งคะแนนเหมือนกันคะแนนจะเต็มสิบคะแนนนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มตามหาดวงดาวและกลุ่มดาวกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอเค กลุ่มดาวแรกนะครับสิงโต กลุ่มดาวสิงโต
ดาว สิงโตใหญ่เหรอ
สิงโตครับกลุ่มดาวสิงโต
เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
เขียนว่าอะไรมันเขียนว่าอะไร
ไลออน
โอ้ยเราก็เจอเหมือนกัน
ไลออน
เอาเราบอกเจอก่อน
เอาเราเจอก่อน
กลุ่มที่เจอก่อนได้ไปหนึ่งคะแนนก็คือกลุ่มของเฟ
เอ
เขาขี้โกงเราหรือเปล่าเขาหันไปหาดาวสิงโตไว้แล้วหรือเปล่า
๊ ไม่เกี่ยว
จะหาอะไรเพิ่งเข้าเอง
แบบ
กลุ่มดาวกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มดาวสกอร์เปียน
ว้ายคุณเจออยู่ที่นี่
นี่ไง ได้กุ้ง
ไหนวะ โอ้ทำไมไม่มีลูก
ไม่ออก
ฉันว่าเปลี่ยน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเหมือนกัน
เจอแล้วสวยเนาะ
ไหน
สวยค่ะ
สวยเป็นลูกแมงป่อง
อ่
ดูดูไม่หน่อยตัว
เขียนว่า
า
ใหญ่น่ะ
สกอร์เปียน
กลุ่มของน็อตเจอก่อนนะครับกลุ่มดาวต่อไป
เจอเหมือนกัน
เป็นกลุ่มดาวสำคัญ มีชื่อว่ากลุ่มดาวเพอร์ซิอุส
คือสิว
อ๋อ
คือ
มันต้องหากระจุกดาวลูกไก่ก่อนใช่ไหม อันนี้ อันนี้นายพราน อันนี้คนคู่เพอร์ซิอุสต้องอยู่คนนี้ใช่ไหม
เพอร์ซิอู
เจอแล้วเจอแล้วเจอหัวเมดูซ่าแล้วดาวหัวเมดูซ่ามีชื่อว่าอังกอร์นะทุกคน
ต้อง
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
เป็นปกติ รอดูในคลิปสิจะชะโงกหน้ามาฝั่งนี้ไม่ได้นะ
อ๋อลืมเราอยู่คนละที่
เราอยู่คนละฝั่งเลย อย่าไปเลย
กลุ่มดาวถัดไปเลยกลุ่มดาวแรม
เวลา
ฉันเคยเจออยู่ เจอแล้วกลุ่มดาวแลนด์
ต่อไปจับตาดูดีๆ กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่เราคุ้นเคยชื่อกลุ่มดาวโอไลออน
กลุ่มดาว โอไลออน
อ่ามีชื่ออีกหนึ่งก็คือกลุ่มดาวในพาน
เห็นแล้ว
เจอแล้ว
อ่า
แม่เราเจอก่อนเราก็เจอเราก็เจอเห็นแล้ว
ฉันเจอเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมทุกคนเจอบีเทลจูดเราไหมที่เราพูดไปในคลิปก่อนๆ
ใช่
เนี่ย
เออ
ก็คือเป็นไร
นี่นะคะ
ที่มันมีข่าวล่าสุดที่เพิ่งโพสต์ลงไปในเพจของพวกเรานะครับว่าบีเทลจูดนะครับเริ่มใกล้จะระเบิดแล้วเพราะมันเป็นดาวยักษ์แดง
ใช่แล้ว
ต่อไปจะเป็นดาวฤกษ์หรือว่าดาวเคราะห์ที่สำคัญ ดาวดวงแรกก็คือดาวพลูโต
โอ๊ย
น้องเล็ก
ยุใส่ระบาดนีเทวดา ดาวพลูโตอยู่ไหน้
เห็นแล ว
ฮะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้ว
อืมเจอแล้ว
เมืองดาวพลูโตอยู่ไหนอ่ะ
เออเส้น
โอ้ยซุปโปะซุปตาบดี
อ๋อเจอแล้ว
อ่าเจอแล้ว
กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวพี่น้อง
เจอแล้ว
จะให้หาดาวอังคารครับ
เอา
เจอแล้ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ต่อไปจะเป็นดาว
ดาวมายุรี
ดาวบ้านดอนแห้ง
เฮ้ยเพลงดาวบ้านดอนเพลงอะไรนะ
คนที่รักใจเอา
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงที่ทำไม่สน
เราคนละเพลงกับเพื่อนแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
กลุ่มใจจริงๆอยู่นะ
ดาวดวงต่อไปมีชื่อว่าดาว
เจอกันใหม่ อี พีหน้านะคะทุกคนเอา
แคปเปล่า
แคเบล่า แคเบล่าคือดาวอะไรวะ
เว้ย
ดาวซาร่า
อ๋อดีบาเลนซ์ได้
เห็นแล้ว
เจอแล้ว
แล้ว
ดวงดาวต่อไปจะเป็นดวงดาวที่สำคัญดาวดวงนี้มีชื่อว่าซิริอัสครับ
ชื่อว่าอะไรก่อน
ซิริอัส
นี่ไงเจอแล้ว
เที่ยวหมาใหญ่
ดาวต่อไปคือดาวอะไรฮะพร้อมแล้วฮะพร้อมแล้วค่ะ
ดาวดวงนี้เป็นดาวที่สว่างที่สุดในระบบสุริยะเลยนะครับ The Sun
งานเห็นบัว
เดี๋ยววะ
เจอแล้ว
ดาวฤกษ์ดาวฤกษ์ อ่า
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน ไม่น่ามน จึงไม่มอง
สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะรู้จักกับแอป Star Chart นะครับอย่าลืมพากันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งติดตามพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายไปพักก่อนจะเป็นลม